เฮ้ยมันคือมั่วเถอะกล้องไหมสวัสดีจ้าทุกคน มีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง ย่างเป็นหมู่แหน่ โอ้ยย่างขาขึ้นสะพานก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย สิฮอดหกสิบบ่นี่เนาะเนาะพี่น้อง แม่นี่สิเว้าหนึ่งให้ฟังพี่น้อง แม่นี่อัปโหลดคลิปมื้อนี้ตั้งแต่มื้อเช้า มาแล้วเสร็จแล้วตอนหกโมงแลง มันเกิดหยังขึ้น โทรศัพท์กับเครื่องเก่า โอ้ยเมื่อยพี่น้อง โทรศัพท์กับเครื่องเก่า เน็ตกับอันเก่า แต่ว่าอัปโหลดบ่ได้ เมื่อยพี่น้องอุ้ย ข้างบนในรถไฟฟ้า เมื่อย กล้องหัวไหมกล้องก็บ่โอเคได้เดี๋ยวนี้เอ๊ะเป็นหยังโทรศัพท์ มั่วๆเนาะพี่น้องว่าบ่ เรื่องบรรยากาศกินแต่แนวกินให้กินเฮ็ดแต่แนวกินให้กินอะไรก็สิเบื่อ บ่ได้ไปไสแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้แฮ่งคักพี่น้องน้องมันอยู่ผู้เดียวแฮ่งอยู่โตนมันบัดนี้ สิไปธุระก็ไปบ่ได้โอ้ยแม่นี่สิเป็น ที่มันไปบ่ได้นะสงสารมัน ถ้ามันบ่ค่อยมีงานก็บ่เป็นหยัง มันก็อยู่ได้ผู้เดียว มีงานหลายพร้อม มื้อหนึ่งเป็นสิบรอบแม่นี่เฮ็ดงาน บ่เฮ็ดก็อยากได้พี่น้องเมื่อยบ่อยากขึ้นก็ได้เดะเพิ่นก็บ่ได้ว่าแต่ว่าก็ สภาพมันมีเนาะพี่น้องเราก็ฟ้าวเฮ็ดเอา เฮ็ดแล้วมาแล้วน้องมันนั่งบ่ทันแล้วเดะเหลืออยู่ประมาณสิบนาทีแล้วแม่นี่ย่างมาก่อน แม่นี่บ่ไหวเด้ นวดของชั่วโมงแม่นี่แล้วแม่นี่นี่ กลับเลย บ่ไหวพี่น้องย่างกับข้าวซอย ซื้อแนวไปกินก็ได้กินอยู่ดอกพี่น้องผู้ละคำสองคำ เพราะว่ามันแบบบางครั้งมันก็ไปกินเลยมันก็บ่อยากแหมพี่น้อง มันมันเลยเวลาที่เราต้องกินแล้วเนาะพี่น้องว่าบ่เวลาเราเฮ็ดงานเหนื่อยๆเราก็กินบ่ได้เดะ แม่นี่ก็บ่ได้กินกินบ่ได้ ได้หิ้วกลับคืนมาคือเก่าบ่ ไปจ่อยยามนี้สิไปจ่อยยามใด ปานนี้ล่ะบัดสิหุ่นสวยพี่น้องเอ้ย ถึงมาบ้านไหนเนาะ ไปเป็นหมู่อีบักเฟรมกับไอ้เฟิร์นกันนะ บักเฟิร์นจะไปหลงกินอีหยังเขาฟันปวดฟันก็บ่ได้ นั่งเป็นหมู่เด้อจ้ะ หนูจ๋าสวยๆอย่างนี้ทำไมมายืนอยู่คนเดียวล่ะจ๊ะ บางทีมันเป็นทางสินะ เขาว่าแม่นว่าเป็นเป็นหม่องที่แม่นี่เคยอยู่นี่แม่นี่บ่กล้าย่างเลยเด้ ยามดึกมามันก็เปลี่ยวพี่น้อง แต่มันก็บ่เคยมีเหตุการณ์หยังดอกแถวนี้ ย่างไปหมู่กันแน่เนาะพี่น้องเนาะ เขาให้ว่ามีหมู่นี่มาเว้ยได้ละ เขาให้เขาว่าเออแล้วเดี๋ยวเราถ่าย คลิปอยู่นั่นเด้เห็นคลิปแล้วอยู่ก็ได้ว่าแน่นอนพี่น้องมันบ่ นี่ก็ย่างไปบ่ได้ จุดหม้องนี้ป่อเต็กตึงเป็นจุดรวมของป่อเต็กตึงพี่น้อง เจ้าก็นั่งอยู่นี่ ปากซอยบ้านนี้ ปั๊มน้ำมันพี่น้อง มันขึ้นป่อเต็กตึงมันก็บ่น่าย้านมันเต็มอยู่ฝั่งทางพุ่นก็เป็น ข้าวต้มตึงพี่น้อง ร้านตึงกับ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวลุงเอ็ดน่ะ บัดนี้ ย่างไปพุ่นก็เป็นสายหนึ่งนั่นแหละ แม่นี่บ่ได้ย่างทางนั้นแล้วก็เลยบ่ บ่อยากไปย่างไปซื้อนั่นอีก บ่อยากผ่านน่ะนะ ย่างขึ้นสะพานมันเก่าแต่ตอนปกติน่ะสิแยกซ้าย ย่างลงปุ๊บแยกซ้ายอันนี้มีนี่ตรงไปขวา <laughs> เปลี่ยนเส้นทางมาพี่น้องนะเปลี่ยนหมั่งให้ที่มันดีขึ้นแม่นบ่ อยู่หั่นก็บอกเราก็บ่แม่นว่าบ่ดีแต่เราดีแต่ว่า งานมันบ่หลาย มื้อละรอบสองรอบ อยู่หั่น แต่อิสระโพด อยู่นี่ก็งานหลาย เฮ็ดแหน่จักหน่อยก็ได้ดอกเนาะพี่น้อง สู้ไป ถ้าแม่นแต่สมัยแม่นี่เป็นหมอนวดใหม่ๆแล้ว งานหลายปานนี้โอ้ย บ่ได้ลำบากปานนี้ดอกหาเลี้ยงครอบครัว อันนั้นหยังไปใหม่ๆนวดก็ได้ชั่วโมงละห้าสิบบาท ในลูกสิค่าหอค่าทุกอย่างผู้เรียนไหนสิผู้อยู่บ้านอีกพี่น้องนี่บ่อยากเว้าดอกเว้าแล้วเหนื่อยหัวใจเหนื่อยหัวใจเดี๋ยวคิดก่อนสิกินหยังไหมอืมไปหายาเถอะนะโอ๊ยโอ๊ยมันได้ส้มตำก็บ่อยากนี่แล้วนะพี่น้องเนาะนี่สินอนตะเวนนี่มันกำลังเป็นน้อยๆนายเจ้าของพี่น้องนอนหลับนั่งนวดหลับพี่น้องเอ้ยบ่เคยมีในประวัติศาสตร์จักเที่ยมานอนดึกหลายนะพี่น้องเมื่อยเมื่อยฮอดเมื่อยฮอดอันนั้นเมื่อยฮอดถือคลิปกินหยังดีล่ะเออโอ๊ยหามื้อเลยคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องแม่นี่มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ะขอบคุณเป็นหมู่กันเด้อบ๊ายบาย love ๆสวัสดีจ้า